กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวิถีซองนะฮะในช่วงของประเฉยเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งก็มีนักวิชาการนะนักวิจัยอาวุโสอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าปาร์คยุนจุงเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่า หากดูจากข้อเท็จจริง ซึ่งไม่พบลักษณะที่จะบอกได้ว่ามีการต่อต้านขัดขืนขณะถูกฝังนะแสดงว่าเต็มใจแหละ
ค่ะ
พวกเขาเนี่ย จึงน่าจะถูกฝังเมื่อตอนที่หมดสติหรือไม่ก็เสียชีวิตไปแล้วอ๋อนี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์
ค่ะ
จากลักษณะท่าทางอาจจะโดนป๊อกให้หลับหรือว่าอาจจะ ฆ่าก่อน
อืมค่ะ
แล้วก็ค่อยโยนลงหลุมนะ
ค่ะ
ตำนานพื้นบ้านชี้ว่าการสังเวยชีวิตมนุษย์เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เทพยดาฟ้าดินพอใจ นะเพื่อวิงวอนให้สิ่งก่อสร้างที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความคงทนยั่งยืน นะฮะอันนี้เขาก็เป็นการ คิดแทนคนโบราณ
อืมค่ะ
ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่ได้ไปหาคนโบราณขนาดนั้น ขึ้นมาถามอยู่แล้วล่ะถูกไหมฮะก็เป็นการวิเคราะห์ของคนสมัยใหม่เพราะว่าสมัยนี้มันไม่มีแล้วอะประเพณีนี้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะน่าจะยกเลิกกันทุกประเทศแล้วล่ะ
ค่ะ
หรือว่าคุณส้มจะฟื้นประเพณีนี้มาไหมฮะ
<chuckles> ไม่ค่ะ
เอาไหมฮะหรือจะ
ไม่เอาค่ะ
จับคุณส้มโยนลงหลุมมาไหมฮะ
ไม่เอาค่ะ
<laughs> นะเขาก็วิเคราะห์นะฮะจากลักษณะ การเสียชีวิตในหลุม นะว่ามันก็ไม่มีลักษณะการขัดขืน นะหนึ่งคือเต็มใจ หนูก็บอกว่าคือพีชีพอ่ะ
ค่ะ
พีชีพเลย นะเพราะว่าอาจจะมีบอกว่าได้บุญได้ขึ้นสวรรค์นู่นนี่นั่นตามความเชื่อคติของโบราณเขา
ค่ะ
หรือไม่สองก็คือหมดสติหรือว่าตายก่อนแล้วก็โยนลงหลุมไปอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
นะวันนี้ก็เป็น เรื่องความเชื่อนะคุณส้มนะ
ค่ะ
คุณส้มเชื่อเรื่องอะไรบ้างไหมฮะ
<chuckles>
ไม่เชื่อเวรกรรมเชื่อไหมฮะ
เชื่อค่ะ <chuckles>
คุณส้มนี่ได้ข่าวว่าคุณแม่นี่ ถูกเลขเด็ดบ่อย
<chuckles>
ฮะ คุณส้มนี่ชอบช่วยเหลือแมว
ค่ะ
นะคุณแม่ก็ชอบช่วยเหลือแมวให้อาหารแมวกลางค่ำกลางคืนนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเดินท่อมท่อมสองคนแม่ลูกนะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ไปนั่งกินแซนด์วิช หน้าร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ให้อาหารแมวเสร็จก็ให้อาหารคนต่อ
ค่ะ
นะได้บุญได้บุญนะครับคุณส้มทำต่อไปนะทาสแมวตัวจริง
ค่ะ
ปรึกษาคุณส้มได้นะทาสแมว
<chuckles> ค่ะ
นะเจอแมวเจ็บป่วยอะไรพาไปโรงพยาบาลตลอดนะฮะคนนี้ทาสแมวของจริง ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการวิถีที่ซองนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ